รอนัดหมอฮะรอนัดหมอ
ยอมใจอ่อนแล้วเหรอพี่แมท
ครับ
ใจอ่อนแล้ว
ก็โอเคครับ
ต้องแล้วล่ะต้องแล้วล่ะ
โอเคครับโอเคโอเค
ต้องแล้วล่ะ
ยังดูแบบว่าไม่เต็มร้อยนะคะพี่แมท
ไม่ไม่ไม่โอเคอยู่แล้วสบายสบายสบาย
รอนัดวันรอนัดวันเดี๋ยวรอเคลียร์คิว
สบาย สามคนสนุกแล้วสามคนสนุกแล้ว ก็เหมือนที่ทุกคนพูดก็บอกว่ามันเป็นเรื่องเล็กเรื่องธรรมดาไม่ต้องไปกลัวเพราะฉะนั้นก็พอปรึกษาแล้วก็รู้สึกปรึกษาเพื่อนๆก็รู้สึกว่าโอเคมั่นใจได้กายคงไม่หลอกเรามั้ง
พี่เดียรู้สึกไงบ้างเขายอมแล้ว
Happy <laughs> วันนี้ก็เป็นงาน celebration มีแล้วฉลองใหญ่ฉลองใหญ่ ก็จริงๆก็คุยแล้วพี่แมทโอเคค่ะ